สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถอนผักบุ้งกันนะคะ
ถอดแล้วค่ะนี่ไง
แล้วก็ เราจะบัง <laughs> แล้วเราก็จะมีมะเขือด้วย
ใช่ค่ะมะเขือ ลูกใหญ่มาก
อ๋อ ใหญ่มาก
ใช่
ค่ะ
และลูกสีเหลืองอันนั้นน่ะ ไหนอะ
ลูกสีเหลืองมันเหี่ยวแล้ว
ลูกมันเน่าแล้ว
ถอนหมดยังอ่ะ ไปถอนต่อแล้ว
โอเคค่ะ ไปเที่ยวในฟาร์มเอียเอีย ทางลูกกากาทางนี้ก็กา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  ครูรู้ต้นพริกหนูเอียเอีย
มันตายค่ะเพี้ยกินหมดเลยครู
พันลง เพียตอนเราก็ ใช่ครูเพียต้นหนูมันก็ขึ้นอีกเนี่ย ไม่พัดกบกบกระบาดที่ติด
ครู
กระจายเลือดสาดกระจาย ฉลองไวๆโอ้ย แกก็เลยมาดู
อะไรนะ
ตั้งแต่ต้นเอิร์ธน่าจะอาการหนัก
คืออะไรอ่ะ
มันคือเพลงค่ะเพลงที่ใครแต่งก็ไม่รู้
ครูอะไรติตีหนูไม่รู้
ปลากระจังแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลาเอ๊ะ
ครูของต้นหนูมีมะเขือแล้วลูกนึงค่ะลูกหนูลูกหลบแดดครูนะเนี่ย
น่าจะเดียวเอง
มิวเราขอสิ
ไม่ได้
จะเอาทุกอย่างเลยอ่ะ
นี่
เฮ้มะเขือลูกใหญ่มาก
เบอร์เบอร์เบอร์
<laughs> ไอ้บ้า
นี่ไม่เอานะ
เอาทุกต้นเลยนะลูกมะเขือ
ครัวไปทำอะไรคะ
ก็เก็บให้พวกหนูไง
มันมีแต่ลูกเล็ก
นู่นไงต้นนั้นน่ะ ได้กี่ลูก
ครูแบบนี้ไหมครู
เก็บผักบุ้งด้วยค่ะ
เท้าครูปะเนี่ย
เดี๋ยวจะปิดเทอมแล้วเก็บเลย เปิดเทอมค่อยว่ากันใหม่ค่ะ หนูถอนรากเลยค่ะ
เมื่อกี้ เฮ้ยตกคลองตกคลอง
ไปเก็บมะเขือ ฝั่งนู้น แค่ ไปเลย
ยาก็สี่ตัวเนี่ยมีหนูมีสามมีนกมีนกมี ไปทำกับ
ส้มมันนี่คือที่ปัดแก้ม
แกมันต้อง
ว้า
เด็ดอย่างนี้เลยเธอ
เองเอาไปปัดแก้ม
ไปปัดแก้ม
เธอถอนรากเลย ถอนรากเลยค่ะ
ครูถอนรากถอนโคนเลยไหมครู
เออ
ครูอยากได้ผัดผักบุ้งอ่ะ
เอาไปดี เอาไปผัด
ถ้าจะไปให้กระต่าย
ทำไม่เป็น
แหมข้าจะเอาไปให้กับ รีวิวท่าถอนผักบุ้ง ดูนะ ดูนะ
อ๋อหนูจะสอนนี่
จ้ะ
โอ๊ย
อุ้ยมิวเจ็บมะนาวมีอีกด้วยจับดา
เมียว ไอ้บ้า
จับดาครู
เอาดีๆ ถอนดีๆ
มิวเจ็บปะน่ะเจ็บเอาหล่นแล้ว
ทุกคนถอนดีๆ ทุกคนถอนดีๆ
ถอนล่างมันออกด้วยนะคะ
ใช่ ดึงรากด้วยค่ะ
ใช่ไม่งั้นมันก็จะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
แล้วใครจะเก็บ
ใช่ ถ้าไม่ถอนรากมันก็ต้องเกิดใหม่สิลูก
ใช่ เราเอาล้างให้สะอาดจะได้กินได้แล้วก็ หัก ล่างมันออก
เราจะเอาผักบุ้งไปทำอะไรคะ
เอาไปผัดน้ำมันหอย
เอามาผักบุ้งทอดได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ทอดยังไงหือ
ไม่รู้เหมือนกันครับ อร่อยดีครับ ซีอิ๊ว
ทอดผักบุ้งเนี่ยนะ
ครับผมเคยกินครับผัดผักบุ้ง
มันกินได้ มัน
มั่ว
แต่ว่าต้องมีเนื้อครับ
เอาผักบุ้งกลับบ้านกัน
ก็ใช่ไง
โน่นข้างหลังก็มีนะตรงนู้นนะแต่หนูต้องไปแหวกหญ้าด้วย เอาหญ้าออกเอาหญ้าออกลูก
ครูเนี่ย เอ้ย มันไม่ออกครูดินมันแข็ง
ฮะ
นั่นดิครูแข็ง เราต้องเอาตรงนี้เท่านั้นนี่
เออเอายอดมันค่ะ
เอาครูไม่ออกก่อนไม่ได้หรอมันแทงหนู
เอาหนูก็โยนทิ้งดิ
เข้าปาก
นี่อันนี้เป็นผักที่เราเก็บมาได้นะคะผักบุ้ง ผักปลอดสารพิษดูจากสภาพ อันนี้แล้วก็มะเขือ พี่ขี้หนูเอาไหม เอาผักบุ้งไหมคะ
ฮะ
ฮะ
ได้หมดค่ะ
เราเอามะเขือไหมอะคะ มะเขือมันไม่มีใครเอาอะ ไม่มีใครกินด้วยแหละ
หนูกินครู
เอางั้นหนูก็เอาไปค่ะ อันนี้ก็ไปถอนผักบุ้งมาเสร็จแล้วนะคะดูสภาพหน้า โอเคค่ะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ